โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ส่วนสูตรเดี๋ยวผมจะส่งเป็นไฟล์ไปให้นะครับ กระดาษพลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมาก ด้านหน้าทางร้านแกะไว้ให้แล้ว มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้ 2 ระบบไฟบ้านสายสีดำตัวนี้ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่ อันนี้ก็คือเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่เนาะ ก็สมมติว่าคือแบตเตอรี่นั่นแหละ ใช้แบต 12 โวลต์ แดงบวกดำลบ คีบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ กรณีใช้แบตนะ ถ้าแบตเตอรี่เราเสียบผิดขั้ว คีบผิดขั้ว ช็อตทันทีครับ มาดูการทำงาน สวิตช์จะเป็น 3 step แบบนี้ตรงกลางคือปิดครับ เคาะมาขวามือตัวนี้เป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนไม้ตรงกัน มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ครับ ตรงกลางคือปิดเข้ามาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ตัวนี้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ห้ามล้างน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟทางร้านรับประกันให้1 ปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ หม้อกะหัวแก๊สสแตนเลสใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ สกปรกมากๆใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยตัวนี้ ส่วนตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น แรงดันสูงหัวเร่งหน้าตาแบบนี้ห้ามใช้เด็ดขาดครับ แรงดันต่ำแบบนี้ปรับอะไรไม่ได้ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดแบบนี้ครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้เนาะ ก่อนใช้งานก็ปรับให้สุดแบบนี้ กดแล้วก็บิดครับ ไฟที่ได้จะได้สีฟ้าแบบนี้ครับ นิ่งๆแบบนี้ ถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟเปลี่ยนสีครับ แล้วเป็นไฟลอยๆแบบนี้ เซตให้ช่องอากาศเปิดให้สุดได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆ ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก ความแรงไฟในการใช้ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นเลยว่าต้องใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ ไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าใช้ไฟอ่อนเกินไปไหม้ โอเคครับ